เอ๊ะ พวกเธอรู้หรือเปล่าว่าทำไมนางรจนาต้องเสี่ยงมาลัยเลือกคู่ด้วย
เรื่องการแต่งงานตามวรรณคดีเนี่ยมีหลายชนิดนะแบบที่เรียกว่าจับจองกันมาก่อนอันนี้ก็แบบอิเหนา ถ้าแบบประเภทชิงชัยนะต้องแสดงฝีมือให้ปรากฏก็อย่างในรามเกียรติ์แต่เรื่องของ สังข์ทองเรื่องของนางรจนาเนี่ยมีรายละเอียดที่แตกต่างกันออกไป เรื่องเป็นอย่างนี้ครับท้าวสามนเนี่ยมีพระธิดาทั้งหมด7พระองค์ได้วัยที่จะต้องมีคู่ครองก็มีการชุมนุมเรียกบรรดาเจ้าชายผู้คนต่างๆมาเรียกมารอบแรกนางรจนาก็ไม่เลือกสืบสาวราวเรื่องปรากฏว่าเหลือคนหนึ่งที่ยังไม่ได้ชวนมาคนคนนี้คือพระสังซึ่งตอนนี้อยู่ในรูปเงาะจนในท้ายที่สุดเมื่อเจ้าเงาะเข้ามาอยู่ในพิธีที่จะให้นางรจนาเลือกคู่เนี่ยที่จริงนางรจนาเห็นนะว่าในรูปเจ้าเงาะเนี่ยมีพระสังตัวทองทองอยู่ข้างในเลยนางรจนาก็อธิษฐานว่าถ้าเกิดว่านางกับเจ้าเงาะเป็นเนื้อคู่กันก็ขอให้การเสี่ยงพวงมาลัยได้สมตามปรารถนาว่าแล้วก็ โยนพวงมาลัยไป ก็เผอิญไปคล้องเจ้าเงาะ ท้าวสามนก็ต้องยกลูกสาวให้กับเจ้าเงาะเสร็จแล้วเลยเนรเทศเลยไล่ให้ไปอยู่ชายขอบพระนครเลย เรื่องราวของ พระสังหรือว่าสังทองกับนางรจนาจะดำเนินต่อไปยังไงหลานๆที่อยากอ่านตอนจบ ว่าเรื่องราวจะสุขสมบูรณ์ยังไงเนี่ยติดตามอ่านได้ในสังทองฉบับ cartoon เล่มนี้ สำหรับเวลาในวันนี้หมดแล้วครับสัปดาห์หน้ามาเจอกันสวัสดีครับ